สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Fisch นั่นเองนะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่จะมาบอกจุดฟาร์มที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ที่นะฮะ ไป เริ่มต้นจากที่แรกเลยนะ ผมจะเริ่มต้นจากอันดับที่หนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ จุดฟาร์มที่ดีที่สุดในตอนนี้นะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาตามหาน้ำวนก่อนนะครับ น้ำวนที่มันมีแสงขึ้นแบบนี้นะ มันก็คือ Vertigo นั่นเองฮะ หลังจากที่เราเจอน้ำวนแล้วเนี่ยก็กระโดดไปได้เลยนะครับ ปุ๊บ จุดฟาร์มที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็คือถ้ำคริสตัลนะ Crystal Cave ชึบ ค่อยๆไปนะ เดี๋ยวตกฮะ ตอนนี้ก็มีออโรราอยู่ด้วยฮะ คนตกปลาอยู่ฮะ ค่อยๆค่อยๆล้อไป ชึบชึบ โอเค มา เดี๋ยวขอปิดเสียงแป๊บหนึ่งฮะ เสียงเบ็ดมันดังนะ โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนก็ตกกันเยอะเลยนะ มาเดี๋ยวพี่จะตกให้ดูนะว่ามันได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้พี่ก็ใช้เป็นเออออก้าล็อตนะครับ แล้วก็ใช้ buff เคเวอร์นะ แล้วนี่แล้วใน ไอ ดี ผมเนี่ยมันก็มีคูณสองเนี่ยนะ ไป เดี๋ยวผมจะตกให้ดูนะ ผมจะพยายามทำให้มันได้ perfect แล้วกันนะครับว่า อี เอ็กซ์ พี สูงสุดเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะ ไป อันนี้เป็นระดับ Legendary นะ เดี๋ยวผมตั้ง โอ้หมูไม่ไหวไม่ไหวโอ้ดิ้นมากเลย โอ้ยหนักหน่วงอะ ถ้าแบบไม่ perfect ได้ก็ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ห้าหกสองห้าศูนย์ นะ อันนี้ขนาดไม่ perfect นะ อันนี้เป็นตัวธรรมดานะ ดูสักหน่อยว่ามันได้เท่าไหร่อะ ตัวธรรมดาแบบ perfect นะ โอเค ตัวธรรมดา perfect เนี่ยจะได้ประมาณหมื่นแปดนะฮะ มามามา Legendary ฮะ เฮ้ย ไม่ไหวอะ มันดิ้นมากเลยอะ ขนาดลดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย ดูสักหน่อยว่าได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ฮะ อี เอ็กซ์ พี ได้ประมาณ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ห้าหมื่นหกพัน เลยนะ เยอะมาก Legendary ตั้ง ห้าหมื่นนะ เอ้ย มาแล้วมาแล้ว Legendary ฮะ Legendary ดูสักหน่อยนะว่า อี เอ็กซ์ พี มันจะได้เท่าไหร่นะครับ ไอ้ Mythic ครับ Mythic Mythic ขนาด Legend ยัง ห้าหมื่น เลยนะ ปุ๊บ ระดับ Mythic ได้ อี เอ็กซ์ พี ตั้งแสนเลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เลยนะ โคตรเยอะ เอ้ย มาแล้วมาแล้ว Mythic ตัวที่สองอะ อุ้ย สวย perfect perfect ได้หนึ่งหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โหยังเยอะมากเลยนะ ประมาณหนึ่งแสนหกนะครับ เกือบ อ่ะ ตีไปแสนเจ็ดนะ perfect นะฮะ โอ้โหกว่าจะทำได้ฮะ ต้องตั้งใจนะ เพราะว่ามันมันดิ้นนะ perfect หนึ่งแสนเจ็ดนะครับ ตีไปเนาะ เลขกลมๆอะ จุดฟาร์มอันดับที่สองในตอนนี้ก็คือ Castaway นั่นเองนะฮะ มันจะเป็นเกาะลับแล้วครับ เกิดเฉพาะตอนกลางคืน แล้วก็ต้องกดโทเทมหมอกด้วยนะ มันถึงจะเกิดนะ ประมาณนี้ นี่เลย Castaway นะฮะ Castaway Cliff นะฮะ ไป เริ่ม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  เราจะมาดูกันสักหน่อยนะว่าเกาะนี้จะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะหรือเปล่านะ Castaway เนี่ยให้เดินขึ้นมาด้านบนนะครับ มันก็จะมีจุดฟาร์มเป็นบ่อเล็กๆตรงนี้นะฮะ เริ่มเริ่มเริ่ม ก็มีคนมาตกเยอะแยะเลยฮะ ลุย บ่อตกปลาอันดับที่สอง ตัวธรรมดาจะได้ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะ แล้วก็ออกมาแล้ว Legendary อะ Legendary ติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ปลาไม่ดิ้นเท่าไหร่ที่นี่ฮะ ดูสักหน่อยสิ Perfect ไหม Perfect Legendary จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ ประมาณนี้เนาะ Legendary มา Mythic มาแล้วฮะ ลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลบ สี่สิบ ได้เท่าไหร่กันเชียว เตรียมพร้อมมาเตรียมพร้อม ปุ๊บ Mythic ได้ประมาณ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้คือจุดฟาร์มอันดับที่สองนะ คือว่าที่นี่เนี่ยปลามันจะออกง่ายกว่า Crystal Cave นะครับ ก็เลยเน้นจำนวนเนาะ ถึงมันจะได้ สามหมื่น แต่ว่ามันก็ได้บ่อยกว่าพวกปลา ห้าหมื่น เนาะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะฮะ แต่ว่าคิสเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้น่าจะเป็นเออ Exotic นะฮะ เดี๋ยวพี่ตั้งใจแป๊บหนึ่งฮะ เรียบร้อย Perfect ระดับ Exotic จะได้ประมาณ แปดหมื่น นะฮะ แปดหรือหกเนี่ยมองไม่ทันนะ เดี๋ยวพี่ไปย้อนดูใหม่แล้วกันนะ โอเค มามามาเมื่อกี้พี่ดูไม่ชัดนะ เอาตัวใหม่ อันนี้ตัวที่สองนะ Exotic จะได้ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ หกเจ็ดห้าร้อย ระดับ Exotic นะ แต่ว่าที่นี่มันออกบ่อยฮะ แป๊บเดียวก็เจอแล้ว เมื่อกี้พี่เจอสองตัวติดเลยฮะ Exotic ออกบ่อยมาก สองตัวก็แสนสองแล้วนะ แป๊บเดียวฮะ นี่แหละจุดฟาร์มอันดับที่สองฮะ และนี่คือจุดตกปลาอันดับที่สามของเราในวันนี้นะฮะ นั่นก็คือเกาะมัสโกบนั่นเองนะ หรือว่าเกาะเห็ดนั่นเองฮะ เกาะเห็ดเนี่ยเราจะต้องไปที่ถ้ำแครอทนะฮะ ถ้ำแครอท ถ้ำแครอท การเดินทางนี่ง่ายมากเลยฮะ ขึ้นเกาะมาเจอถ้ำแล้วก็ไปเลยนะ โอเคครับ นี่ก็คือถ้ำแครอทนะ เรามาดูสมุดกันสักหน่อยนะว่าถ้ำแครอทเนี่ยเราต้องตกอะไรบ้างฮะ Carrot Garden ที่สามตัวนะครับ ก็จะมี Legendary นะ อันนี้จะเป็นเต่านะครับ เต่าแครอทนะ แล้วก็ Carrot Snapper นะครับ ตัวสุดท้ายนี่จะเป็นระดับเออ Exotic นะครับ Carrot Shark นะ หรือว่าฉลามแครอทนะ สามตัวนี้ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะที่สุดแล้วฮะ ไป เรามาดูกันสักหน่อยฮะ เฮ้ย มาแล้ว Legendary ฮะ Legendary จะได้เท่าไหร่ฮะ ปึ๋ง Legendary จะได้ประมาณ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสอง นะ เยอะมากเลยนะฮะ Legendary Perfect ได้ สองหมื่นห้าพัน เลยนะ ตกง่ายด้วยฮะ มา Legendary ฮะ อุ้ย ไม่ Perfect แล้วรอบนี้ แบบไม่ perfect จะได้ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ก็ยังเยอะอยู่ดีอะเอ้ย มาแล้วครับ exotic นะ โอ้โห ดิ้นมากเลย ปึ๋ง exotic แบบไม่ perfect จะได้ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เยอะมากเลยนะ แครอท shark exotic ได้ สี่หมื่นห้าพัน ฮะ เอาเรื่องเลยนะ ครึ่งแสนเลยฮะ ถ้ามีออโรราเนี่ยตกได้รัวๆฮะ มาแล้ว mythical ครับ โอ้โห perfect ไม่ได้อะ จะได้เท่าไหร่กันเชียว ระดับ mythic ได้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะฮะ อันนี้แบบว่าไม่ perfect นะ โอเค เรามาสรุปกันดีกว่านะว่าแครอทเนี่ยมันได้เท่าไหร่ฮะ แครอท garden เนี่ย legendary จะได้ประมาณ หมื่นหกพัน นะครับ หมื่นหกพันแปดร้อย ส่วน legendary เนี่ยจะได้ประมาณ สองหมื่น นะฮะ แล้วก็ exotic เนี่ยจะได้ สี่หมื่นห้าพัน เลยนะ ก็ถือว่าเยอะนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้า perfect ติดก็ว่าไปอย่างครับ และนี่คือจุดฟาร์มอันดับที่ สาม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เริ่มฟาร์มใหม่ๆนะครับ ไป วันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่อะบ๊ายบาย สามจุดยอดฮิตอะไปฟาร์มกันได้เลย